หลายจังหวัดจัดพิธีถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณรในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 1 ครั้งหลังปีพุทธศักราช 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บำเพ็ญพระราชกุศลถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณรในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 1 ครั้งหลัง ปีพุทธศักราช 2568 ณ วัดชัยมงคลอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนายณชวาล อาลภาสเตชะเสนรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานในพิธีฝ่ายฆราวาส จังหวัดสมุทรปราการโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสมุทรปราการและคณะสงฆ์จังหวัดสมุทรปราการได้กำหนดจัดพิธีถวายภัตตาหารเพลพระราชทานระหว่างวันที่ 22-25 กุมภาพันธ์ 2568 ณ วัดชัยมงคลอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการซึ่งเป็นสถานที่จัดสอบบาลีสนามหลวงของจังหวัดสมุทรปราการโดยมีผู้เข้าสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 1 ครั้งหลังปีพุทธศักราช 2568 จำนวน 280 รูป นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนร่วมถวายภัตตาหารพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแด่พระภิกษุสามเณรในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 1 ประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ วัดชัยมงคลพระอารามหลวงอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีโดยมีพระวชิราลังการที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 13 เจ้าอาวาสวัดบางพระวรวิหารประธานสงฆ์พระเทพวชิระปัญญาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีเจ้าอาวาสวัดชัยมงคลพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์
นายชานนท์ วาสิกสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานในพิธีถวายภัตตาหารพระราชทานแด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณรที่เข้าสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 1 ครั้งหลังประจำปี 2568 ณ วัดพรามณีพระอารามหลวงโดยการสอบบาลีสนามหลวงจัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศเพื่อวัดผลความรู้บาลีและเลื่อนขั้นเปรียญธรรมภายใต้การดูแลของมหาเถรสมาคมในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภัตตาหารเพื่อแสดงถึงพระราชศรัทธาและพระมหากรุณาธิคุณต่อการศึกษาพระปริยัติธรรมของคณะสงฆ์ไทย ที่อุโบสถวัดเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองนายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานในพิธีถวายภัตตาหารพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแด่พระภิกษุสามเณรในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 1 ครั้งหลังปีพุทธศักราช 2568 โดยสอบบาลีสนามหลวงประโยค 1 ถึง 2 ถึงเปรียญธรรม 5 พร้อมกันทั่วประเทศในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานถวายภัตตาหารพระราชทานแด่พระภิกษุสามเณรและกรรมการกำกับห้องสอบในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 1 ครั้งหลังประจำปีพุทธศักราช 2568 ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคทั่วประเทศ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธีถวายภัตตาหารพระราชทานแด่พระภิกษุและสามเณรที่เข้าสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่1ครั้งหลังประจำปี 2568 ณ สนามสอบวัดบางปรืออำเภอเมืองตราดพิธีนี้มีพระราชวชิรธรรมคณีเจ้าคณะจังหวัดตราดมหานิกายเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและประชาชนร่วมพิธีสำหรับจังหวัดตราดมีสนามสอบ1แห่งคือวัดบางปรือมีผู้เข้าสอบทั้งพระภิกษุสามเณรและแม่ชีรวม 39 รูปคน